ทำไมเพชรผมมันไม่ถึงแสนวะคนดูเฮียเพชรหายไป 36,000คุณละเมอซื้ออะไรวะใครขโมยเพชรกู เอาเพชรกูคืนมา
<coughs> นี่อยู่หน้าคอมใครเนี่ยคอมพี่ก้าเหรอ กี่โมงแล้วเนี่ย พี่ก้านอนยังว่าจะแอบมาเล่นคอมซะหน่อยอุ๊ย ตีสองครึ่งละคนดูทักทายคนดูก่อนแล้วกันนะครับก็ขอกล่าวสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กับช่องแสนดี Channel นะครับคนที่แบบว่าเอาง่ายๆว่าปีนี้เนี่ยเรื่องความเกรียนเนี่ยต้องยกให้ไอ้แสนดีมันเลยแหละ ซึ่งตอนเนี้ยเป็นเวลาคนดูเอ้ยลืมไปเสียงดังไม่ได้นะครับ ตอนนี้ ตีสองครึ่งนะครับนี่ ตีสองครึ่งแล้วทั้งบ้านเอาง่ายๆคือตอนเนี้ยทั้งบ้านอ่ะคือนอนไปหมดแล้วเหลือผมคนเดียวเพื่อที่ผมอดหลับอดนอนก็เพราะว่า <coughs> เพื่อคนดูเลยนะครับคนดูเห็นอะไรไหม <coughs> โอ้ยเพชรเยอะเพชรเยอะเพชรเยอะจริงๆเพชรเยอะจริงๆใช้สอยสักหน่อยก็คงจะดีหรอกมั้งคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งคงแบบ ว่ายังไงอะแบบก็คงแบบว่าไม่แบบกระดิกอะไรอย่างนี้หรอกมั้งเพชรมันเยอะไปไงก็อย่างที่คนดูขอมานะพี่กายเกียนพี่ต้นกล้าหน่อยเกียนเพชรพี่ต้นกล้าหน่อย ไอ้กายบอกคำเดียวนะครับไอ้กายจัดให้ <coughs> ตีสองแล้วด้วย ไม่พูดเยอะนะครับงั้นก็เอาเป็นว่า 130,000เราจะใช้เพชรสักเท่าไหร่ดีเนาะแบบ เอาแบบว่ามันไม่ชั่วร้ายจนเกินไป <coughs> เดี๋ยวเอางี้แล้วกันเดี๋ยวสุ่มๆก่อนแล้วกันนะอันดับแรกเลยก็อยากจะสุ่มให้พี่ก้าซะหน่อยแล้วกันนะครับอุ้ยมีอยู่แค่ลายเดียวเองอุ้ยไม่ใช่ลายเดียวโอ้โหดูถูกไม่ได้โอ้โหโอ้โหฟาดเรียบฟาดเรียบโอ้โห มันเอาทุกลายเลยเว้ยโอเคครับทุกคนใครที่เล่นเกม Coin Master นะครับต้องดูคลิปนี้เลยนะครับทุกคนวันนี้พี่มีเว็บเติม spin ที่ดีที่สุดในประเทศไทยมาบอกเลยนะครับทุกคนวิธีการเติมเครดิตนะครับก็กดที่คำว่าเติมเครดิตนะครับแล้วมันจะมีให้เลือก True Money และ True Wallet นะครับทุกคนเราก็เลือกไปที่ True Wallet แล้วเราก็โอนไปเบอร์นี้เลยนะครับและหลังจากนั้นพอโอนเสร็จปุ๊บก็เอาเลขอ้างอิงมาใส่เลยพอเราเติมเสร็จก็ไปที่คำว่าเติม spin Coin Master นะครับแล้วมันจะมีให้เอาลิงก์มาใส่นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีเอาลิงก์เชิญเพื่อนมาใส่จากไหนนะให้เราเข้าไปที่ในเกมแล้วก็กดไปที่คำว่าเชิญเพื่อนนะครับทุกคนพอเรากดไปมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับถ้าเป็นในโทรศัพท์มันจะให้ส่งคำเชิญนี้หาเพื่อนนะครับแล้วก็เลือกส่งไปหาใครสักคนหนึ่งนะครับทุกคนแล้วจากนั้นพอเราส่งเสร็จใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ก๊อปลิงก์ตรงนี้มาเลยนะครับทุกคนแล้วเราก็มาเติมตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่พอเราเติมเสร็จนะครับทุกคนเราก็จะรอประมาณ20วินาที นี่ครับทุกคนเราเติมเสร็จแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมครับ spin เข้าแล้วครับคือเว็บนี้ถูกที่สุดในประเทศไทยจริงๆนะครับทุกคนคุ้มจริงๆนะครับทุกคน20 บาทได้120 spin ถูกมากๆก็ถ้าใครอยากเติมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้มียัง โอ้โหไม่น่าจะถามว่ะแม่งเอ้ยมีหมดละอันนี้มียังฮึบโอ้โห ไม่น่าจะถามเดี๋ยวเราไปดูในร้านค้าดีกว่าคนดูว่าพี่ก้าไม่มีอะไรบ้างวะงั้นเอางี้เราจะสุ่ม skin ปืนนี้ทั้งหน้าเลยที่แกยังไม่มีอันนี้มีครบแล้วเฮ้ยอันนี้ขาด M4 สุ่มไปก่อนไม่ต้องลดเพชรเยอะน่า นี่ ชิวๆเพชรแค่นี้ ใช้แบบชิวๆนี่ ได้แล้วไม่เป็นไรเว้ยพี่ชายพี่จะมี skin ปืนทุก skin ปืนเล่นแล้วต่อไปเนี่ย อันนี้มีเอ้ยขาดสเปซอันนี้ขาดสเปซนะไป นี่ชิวๆใช้แบบชิวๆไม่ต้องมีส่วนลด นี่เอ้ยลืมไปเสียงดังไม่ได้คนดู นี่เอ้ยได้แล้วถาวรอีกแล้วโอ้โหเอ้ยอันนี้อะไรฟาร์มาสขาดเนาะไป สุ่มไปเลยชิวๆทีละ350เพชรนี่อ๋อถาวรเฮ้ยฟาร์มาสอีกแล้วฟาร์มาสโอ้โหเป็นอะไรกับฟาร์มาส ไม่ชอบเล่นนักไม่ชอบเล่นฟาร์มาสนี่จะจัดให้ถาวรไปอีกหนึ่งอันนี้อุ้ยอันนี้ขาดหลายกระบอกเลยไป จัดซะหน่อยไป ไม่ได้ถาวร เฮ้ยถาวรมาหนึ่งกระบอกอันนี้ไว้วันหลังก่อน มันสุ่มยาก ไอ้ขาด3กระบอกฟาร์มาสอีกแล้ว อุ้ยได้มา1กระบอกอุ้ยได้มา2กระบอกเฮ้ย GM โกงปะเนี่ยล่ะต้นกล้าเนี่ยเฮ้ย อุ้ยลืมไปเสียงดัง <coughs> ถาวรแบบ auto นี่เอ้ยขาดอีกแล้วไอ้ตายเถอะนี่สุ่ม นี่มับเขาให้ มับเขาให้ยังไม่ได้ เอ้ยได้มา1กระบอกครับทุกคน ไปครับจัดต่อไม่รอแล้วนะโอ้โหกระบอกที่2มากระบอกที่3ต้องมา ที่3มาเกียร์แล้วมันก็ต้องเอาให้สุด นี่คือตอนแรกอะคนดู <coughs> ตอนแรกอะผมจะกล่าวว่า ค่อยมาแบบว่าค่อยมาฉวยโอกาสตอนที่แกออกไปข้างนอกเว้ยพอเวลาแกแบบไปกินข้าวกับทรงกับสาวอะไรเงี้ยคือด้วยความที่แบบหน้าตาพี่ผมมันหล่อด้วยไงแบบจะรอจังหวะนั้นแต่ว่าเอาจังหวะนี้เลยดีกว่าเอาแบบว่าเดี๋ยวพอมันตื่นมาปุ๊บตื่นขึ้นมา stream เฮ้ยเพชรกูหายไปไหนวะเอาแบบนี้เลย <laughs> นี่จัดต่อจัดต่อ จัดต่อรัวๆไปเลยรัวๆนี่ถาวรมาอีกหนึ่ง M79 เอ้ยจำเป็น M79 กระบอกนี้โอ้โหโคตรแรงจำเป็นมากกระบอกนี้โคตรจำเป็นนี่ นี่ถาวรได้ถาวรเอ้ยโอ้โหปืนกล็อกโอ้โหไม่จำเป็นนั่นไงจำเป็นนี่ต้องสูบแล้วอ๋อต้องเอาแล้วให้ตายเถอะไม่มีอีกแล้ว เฮ้ยเรื่อง skin เราพอแล้วไหมเดี๋ยวเราไปหาซื้ออะไรในร้านค้าดีกว่าไหมที่แบบว่าแบบยังไม่มีอะไรเงี้ยโอ้โห มันไม่มีอะไรบ้างวะเนี่ยตัวมันเนี่ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห โห มีทุกอย่าง โอเค ไม่เป็นไรงั้นสุ่มอันนี้ต่อแล้วกันนี่ปืนที่มันจำเป็นนี่มัดโอ้โหถาวรอีกแล้วไอ้ตายเถอะ ถาวร what the fucker เอ้ยต่อเว้ย การที่แบบว่าเราเล่นลาดคนที่แบบมีเพชรเป็นหมื่นเป็นล้านอย่างเงี้ยโหมันสนุกดีนะ นี่กดไว้พักกดไว้พักโอ้โหยาวๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหถาวรอีกแล้วโอ้โห รหัสดวงดีว่ะดวงดีดวงดีดวงดีเว้ยเฮ้ยอันนี้เอ้ยยังปั๊บเขาให้ ปั๊บเขาให้นี่ ปั๊บโอ้โหถาวรอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยโอ้โหสีชมพูสีชมพูเขาบอกว่าน่ารักถาวรหนึ่งกระบอกจัดไป ปุ๊บโอ้โหถาวรอีกแล้วไอ้ตายเถอะลาต้นกล้า โอ้โหถาวรสองไปฟาร์มาสโอ้โหฟาร์มาสนี่เป็นปืนที่พี่ก้าชอบมากโอ้โหถาวรอีกแล้วไม่ถาวรปุ๊บโอ้โหถาวร ว่าก็ว่าไปเถอะนะคนดู พี่ก้าเขาก็เป็นพี่ชายผม ซึ่งผมไม่อยากทำให้มันรุนแรงไปมากกว่านี้นะเว้ยคนดูเอาจริงๆ คือผมเห็นใจพี่ชายผมไง ประเด็นแล้วอะ <coughs> เราพอแล้วไหม ผมสงสารพี่ผมอะคนดู ผมสงสารพี่ผมมาก ในขอดูลาดต้นกล้าหน่อยสิแบบ skin ปืนอะไรเงี้ยแบบเยอะเลยว่ะโห20 20โอ้โหพี่
ว้าว
โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้11กระบอกโอ้โหมีครบทุกกระบอกเลยมั้งเนี่ยโอ้โห ถาวร โอ้โห12กระบอกโอ้โห10กระบอก โอ้โห9กระบอก โอ้10โอ้โห ลาดคนหรือลาด GM วะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เชี่ยครบทุกอันน่ะแม่งเอ้ยน่าจะซื้ออย่างอื่นให้มันแทนไม่น่าจะซื้อได้กินปืนเลยมันเยอะเลย โอ้โหเพียบพลึบโอ้โห โอ้โหเช็คเค พี่มึงจะมีทุกอันเลยเหรอวะ ระเบิด27ลูก ไอวอล16อันโอ้โห เชี่ย ครบทุกอัน คนดูทำไมลาดพิก้าโอ้โหลาดพิก้าแม่งเวอร์จัดอะ ดูสัตว์เลี้ยงโอ้โห skin สัตว์เลี้ยง นี่กูเป็นลูกเกมกูยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ยโอ้โห โอ้โห skin โอ้โห โอ้โหครบทุกอันเฮ้ย คิดอะไรออกกันละพอดีว่าต้องบอกนิดนึงนะครับว่าพอดีว่ารหัสผมเนี่ยมัน เป็นรหัสคนจนนะครับผมนะคนดูซึ่งไม่มีของอะไรมากมายถึงกับขั้นนี้หรอกรหัสนี้นี่แบบโอ้โหเวอร์เกินไงผมก็เลยแบบว่าหมั่นไส้ไงว่าแบบเพชร130,000เลยขอใช้สัก30,000ละกันอะไรเงี้ย คนดูและที่สำคัญไปกว่านั้นนะเมื่อกี้อยู่ในหัวแบบอยู่ดีๆก็แบบปิ้งขึ้นไปเลย ขอหน่อยละกันนะพี่ชายคงไม่โกรธผมหรอกเนาะ การที่วันเกิดพี่แม่ของขวัญผมไม่เป็นไรถือว่าอันนี้ถือว่าเป็นของขวัญจากผมจากพี่ละกันโอเค ปึ๊บ สวัสดีพี่กล้าสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ เฮ้ยไอ้กายเอ็งไม่ stream เหรอวะเฮ้ยไม่ได้ stream พี่ดึกแล้ว stream อะไรเวลานี้โอ้หลาหลับมานอนกันแล้ว <coughs> เอ้า เดี๋ยวพี่เพิ่งตื่นพอดีพี่ว่าพี่เดี๋ยวพี่จะอยู่ยาวจนถึง stream เลยดีกว่า เป็นไง กูบ้าแล้วกูคุยอยู่คนเดียวตอนเนี้ย มันส่งของยังไงวะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ใช่ป่าวะ นี่มับปุ๊บว้า ตกอีกตกอีกปุ๊บ นี่เป็นไงเป็นไง ปุ๊บ เอาแบบเต็มแม็ก เฮ้ย เฮ้ยเพชรต่ำกว่าแสนกูโดนด่าแน่เลย เฮ้ยไปแล้วกูรีบไปแล้ว กูไปแล้วกูชิงแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับและที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับคุณดูยังไงผมไปก่อนแล้วเชื่อเฮ้ยต่ำกว่าแสนแล้วชิบหายแล้วพรุ่งนี้มัน stream มันรู้แน่ คุณดูไปนะครับนี่ทำเพื่อคุณดูนะถ้าพี่กล้าด่าผมคุณดูช่วยผมด้วยนะครับผมจะยังไงก็ ขอตัวก่อนนะครับผมทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย แป๊บนึงนะเมื่อวานผมมีเพชรเท่าไหร่วะ ทำไมเพชรผมมันไม่ถึงแสนวะคนดู เมื่อวานเพชรมี 135,099 เพชร เฮียเพชรหายไป 36,000คุณละเมอซื้ออะไรวะ36,000 เมื่อวานผมลืมปิดคอม ผมเปิดคอมตั้งไว้ ใครขโมยเพชรกู เอาเพชรกูคืนมา